สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงพี่เลี้ยงของต้นผักหวานนะคะว่าเราจะใช้พืชชนิดไหนนะคะที่เหมาะสมที่จะ เอ่อเป็นพี่เลี้ยงให้ต้นผักหวานของเรานะคะ ค่ะไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะค่ะในการที่เราปลูกผักหวานนะคะมันก็จำเป็นที่จะต้องมีพืช พี่เลี้ยงคู่กับเขาไปด้วยนะคะตอนที่เราปลูกในช่วงระยะแรกนะคะเพราะว่าต้นผักหวานจะอาศัย รากของพืชเหล่านั้นนะคะในการหาอาหารนะคะก็เลยจำเป็นและมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นผักหวานพืชพี่เลี้ยงที่นิยมใช้ก็
ค่ะของเราด้วย
จะมีลำไยนะคะอ่ะลำไย ลำไยก็คือจะ โตไม่เร็วจนเกินไป นะคะ ก็จะโตเร็วกว่าต้นผักหวานนิดนึงแต่สามารถโตคู่คู่กันไปได้ ไอ้ด้วยด้วยการเป็นร่มให้ต้นไอ้ผักหวานของเราได้นะคะ ก็คือแบบ แล้วก็ง่ายแก่การจัดการเมื่อเวลาเขาโตขึ้นด้วยนะคะก็คือจะจะไม่ยาก สองก็คือต้นตาตาขบนะคะตาขบคือจะจะโตไวเป็นร่มให้ไวนะคะ ก็คือรากรากก็จะเดินเดินกว้าง ในความคิดเห็นส่วนตัวก็คือต้นตาขบจะจะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่า สามารถเป็นร่มให้ได้ไวกว่าแล้วก็ รากก็จะแผ่ แผ่ไปได้กว้างกว้างกว่านะคะ แล้วก็สามารถแตกเป็นต้นอื่นด้วยด้วยรากของเขาได้ด้วยนะคะคือต้นตาขบนะคะ แล้วก็ ต้นมะขามเทศต้นมะขามเทศก็คือ สำหรับจะจะมองว่ามันจัดการยากเมื่อเวลาโตขึ้นนะคะแต่แต่แต่รากรากต้นผักหวานน่ะ จะเกาะกับต้นมะขามเทศค่อนข้างที่จะดีนะคะก็คือ ต้นมะขามเทศรากรากเขาจะเดินเดินแบบเดินไว นะคะ แต่พอเวลาโตขึ้นต้นมะขามเทศมันจะมีหนามเนาะมันมันยากต่อการจัดการนะคะก็ สำหรับในสวนเรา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 ไม่ได้ใช้ต้นมะขามเทศก็เลยเลยบอกไม่ได้ว่า ต้นมะขามเทศนี่ ง่ายหรือยากแต่จะมองว่ามันยากเพราะว่าเคยเคยไปดูแล้วก็คือแบบว่ามันมีหนามเนาะมันมันยากต่อการที่เราจะไปตัด แบบนี้นะคะ ก็ สำหรับจะจะใช้แค่สองชนิดก็คือตาขบกับต้นลำไยนะคะตัวที่สี่ก็จะเป็น ต้นดอกแคต้นดอกแคนี่คือ มันจะโตไวมากนะคะ ต้นดอกแคคือจะโตไวมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะตายเร็ว สำหรับจะจะมองว่ามันมันโตเร็วเกินไป คือแบบ แป๊บเดียวต้นผักหวานยังเล็กอยู่เลยแต่ต้นไอ้ดอกแคนะคือคือไปไปไกลไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ใบก็จะใบก็จะร่วงเหลือแต่ลำต้นแบบเนี้ยก็คือแบบว่าเป็นร่มเป็นร่มให้ค่อนข้างที่จะจะน้อยแต่ระบบรากก็ ก็ก็ดีในระดับหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่ไม่สู้ไอ้ ลำไยไม่สู้ไอ้มะขามเทศไม่สู้ต้นตาขบนะคะ ไม้อื่นๆเป็นได้ไหมก็ได้ค่ะ ได้ แต่แต่กับต้นมะม่วงนี่คือ ไม่ ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างโตช้าเคยลองแล้วกับต้นต้นมะม่วงนะคะ แต่ถ้าเป็นแถวบ้านก็จะมีต้นหมากเม่าหรือขนุนแบบนี้เออขนุนขนุนนะได้ค่ะ นะคะหลังจากที่เราปลูกไปได้สักพักใหญ่ๆประมาณ สามสี่ ปีอย่างเงี้ยต้นต้นผักหวานเราก็จะเริ่มโตเนาะเราก็สามารถที่จะ ตัด ตัดต้นไม้พี่เลี้ยงนั่นออกนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องตัดหมดทั้งสวนเลยนะคะเพราะว่า ทำไมถึงเราเราถึงไม่ควรที่จะตัด ต้นไม้พี่เลี้ยงออก ไปทั้งหมดนะคะเพราะว่า มันจะทำให้ต้นผักหวานเราเหลือง นะคะ ด้วยเพราะว่าที่เออ ร่ม ร่มเงาเริ่มมีน้อยเนาะแล้วก็ รากใต้พื้นดิน รากผักหวานมันยังต้องอาศัยไอ้ ไอ้รากของพืชพี่เลี้ยงนั้นอยู่นะคะก็ เวลาเราตัดก็ควรที่จะจะเก็บไว้เก็บไว้บ้างนะคะเหมือนต้นลำไยต้นนี้นะคะเนี่ย นี่นะคะ เราก็ไม่ได้ตัดออกหมดนะคะก็จะมี พืชพืชอื่นๆด้วยนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าไอ้ผักหวานก็ มันมันมันเป็นพืชที่ต้องเกาะรากพืชอย่างอื่นเพื่อ หาอาหารนะคะ มันจะทำให้ต้นเขาสมบูรณ์มากกว่าที่เราตัดออกหมดนะคะสังเกตได้ว่านี่ฝั่งนี้ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจตัดนะคะ อันอันนี้ อันนี้คือต้นตาขบนะคะ คือคิดว่าตัดแล้วน่าน่าจะงอกขึ้นมาใหม่แต่บังเอิญว่ามันตายมันก็เลยทำให้ต้นฝั่งนี้ ค่อนข้างที่จะจะเหลืองเหลืองกว่าฝั่งนู้นที่เราเหลือต้นลำไยไว้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราไอ ตัดพืชพี่เลี้ยงอย่าเอาออกจนหมดนะคะ คือต้นลำไยคือตัด ตัดกิ่งตัดอะไรออกก็คือมันไม่ตายนะคะแต่ตาขบนี่ ตัดก็คือตายกับไอ้ต้นแคต้นแคก็ถ้าเราเราตัดเยอะๆส่วนมากเขาก็จะยืนต้นตายไปเลยนะคะ ถ้าพืชพี่เลี้ยงเราตายก็สามารถนำมาปลูกใหม่ได้แบบต้นตาขบแบบนี้นะคะเขาเป็นพืชที่ค่อนข้างที่โตเร็วก็คือแป๊บเดียวเขาก็จะโตเดี๋ยวพาไปดูต้นตะขบฝั่งนู้นนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นตะขบอันนี้หลายปีแล้วนะคะก็ ปลูกอยู่ข้างนอกนะคะข้างในก็จะเป็นต้นผักหวานคือรากต้นตะขบก็จะสามารถลามเข้าไปถึงข้างในได้ ก็เขาก็จะค่อนข้างที่จะเขียวนะคะต้นผักหวาน แต่ การที่มันมีร่มมากเกินไป ภาษาอีสานเอื้นเอื้นมันหงำเนาะต้นผักหวานเท่ากับซีเอ็นออกค่ะ ถ้าถ้าถ้าเราเห็นลักษณะที่พืชของเรามันเอ็นออกเราควรจะตัด ตัดต้นไอพืชพี่เลี้ยงนั้นทิ้งนะคะเพราะว่ามัน มันเหมือนแบบไปรบกวนการเจริญเติบโตของเขานะคะก็คือมันจะ กิ่งเขาจะออกแค่ฝั่งเดียว เนาะ มันจะไม่โตไปอีกฝั่งที่มีต้นไม้ไอ หนา อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมันแย่งอาหารกันนะคะ ถ้ามันมีเยอะจนเกินไปนะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของต้นตะขบนะคะ ตะขบที่ อายุประมาณ สามเดือนสี่เดือนนะคะ นี่ค่อนข้างที่จะโตไวนะคะนี่แล้วก็จะเป็นร่มร่มร่มให้ได้ไว แล้วก็ใบเขาก็ค่อนข้างหนา จะเห็นได้ว่า ต้นผักหวานที่ ต้นที่อยู่ใกล้ต้นตะขบจะค่อนข้างโต โตกว่า ต้นที่อยู่ไกลนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นอื่นๆก็ยังจะยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงไปนะคะ ค่ะ ดังนั้นในการที่เราจะปลูกผักหวานก็เราก็ค่อนข้างหรือควรที่จะเลือกไอ้พืช ที่เป็นพืชพี่เลี้ยงของต้นผักหวานนะคะ เพราะว่ามันมันมีผลต่อการเจริญเติบโตเนาะ แล้วก็ เขาจะให้ผลผลิตเราไวหรือไม่ไวก็ขึ้นอยู่กับการดูดูแลเขาด้วยนะคะ ก็มีหลายปัจจัยค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ จบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ